สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมก๊อฟกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาแนะนำรถสวยๆกันอีกหนึ่งคันหนึ่งรุ่นนะครับผมวันนี้เราจะอยู่กับ Honda Civic FE หนึ่งจุดห้า Turbo รหัสรุ่น EL Plus นี่คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อนๆ ใช้งานมาแล้วเนี่ย หนึ่งแสนกับอีก แปดพัน กิโลเมตร ประวัติศูนย์ครบหมดคันนี้นะผมเช็คศูนย์ล่าสุดเนี่ยคืออยู่ที่ Honda พระรามสามนะฮะเพิ่งเข้าไปเมื่อประมาณ หนึ่งแสน กิโลก็คือรอบ หนึ่งแสน โลนั่นเอง ถือว่าเป็นรถที่สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับผมเพราะว่ามีการเปลี่ยนอะไหล่แท้อะไรต่างๆจากศูนย์ Honda Thailand ทุกระยะทางนะครับผมและอีกที่สำคัญนะครับคันนี้มาพร้อมกับยางใหม่แบบใหม่จริงๆ สี่ เส้น เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือช่วงปลายปลายปีของปี ยี่สิบสี่ นั่นเองก็ผ่านมาแค่ไม่กี่เดือนนั่นเองนะ ตัวยางนะครับผม เออนะและที่สำคัญราคาค่าตัวคันนี้ เขาเพียงแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองเพื่อนๆ ใครที่กำลังหา Honda Civic อยู่แบบหาสวยๆ ไม่อยากจะได้รุ่น อาร์ เอส เอาแค่รุ่น EL Plus เนี่ย แนะนำคันนี้เลย เพราะว่าสวยจริงๆ ขับดีภายในเรียบร้อย เดี๋ยวพาไปชมกันดีกว่า เพื่อไม่เสียเวลาเนาะไปดูกันเลย ไป เรามาดูสภาพโดยรวมของ Honda Civic FE คันนี้ สีบรอนซ์เงินเพื่อนๆ นี่สวยมาก ใครที่ไม่ชอบสีขาวไม่ชอบสีดำนะ สีบรอนซ์เงินเนี่ยสวยจริงๆ เพราะว่าอะไร มันไม่ต้องดูแลเยอะเพื่อนๆ ล้างก็ไม่ต้องบ่อยนะริ้วรอยก็ไม่ค่อยเห็นนะที่สำคัญนะ มันเป็นสีที่ดูไม่เบื่อจริงๆ ไม่ว่ามันจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยสีบรอนซ์เงินนี่แหละ โอ้โห อมตะมากนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูคันนี้เพิ่งเข้ามานะ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรนะ จะเห็นว่ามันจะมีคราบฝุ่นยังไม่เรียบร้อยนะ โอเคนะ อ่ะ เรามาดูภายนอกนะครับผม คันนี้เนี่ยเป็นรุ่น EL Plus นะครับ ก็การตกแต่งนะครับ ก็จะไม่ได้มีแบบว่าเท่ๆ เหมือนรุ่น อาร์ เอส นะ แต่ใช้งานได้จริงครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟ Daytime Running และเป็นไฟโปรเจคเตอร์ที่เปิดอัตโนมัติด้วย ทั้งเปิดปิดไฟทั้งระบบไฟสูง Auto High Beam เขามีนะในรุ่น EL Plus ซึ่งในรุ่น EL เนี่ยมันจะไม่มีนะครับ ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะจะอยู่ตรงมุมทั้งซ้ายทั้งขวาสวยมากนะครับ แล้วก็ช่องดักลมเนี่ยนะก็จะเป็นสีพลาสติกดำด้าน นะด้านล่างตรงนี้ คือมันอาจจะดูไม่ได้แบบว่าเท่สปอร์ตนะ แต่ว่ามันก็ดูแลรักษาง่ายไม่ยุ่งยากอะไรนะผมถ้าสมมติว่ามันเลอะอะไรอย่างเงี้ยเราเอาแว็กฉีดได้เลยนะ <laughs> ล้างเสร็จปุ๊บเอาผ้าเช็ดๆเอาแว็กฉีดได้เลยนะครับผมไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องของรอยขนแมวอะไรด้วยนะครับ ด้านข้าง ตัวนี้ล้อแม็กนะครับล้อแม็กสี่วงเนี่ยไม่มีรอยครูดฟุตบาทเลย เอาตรงๆนะสวยมากๆนะครับผมเป็นล้อขนาด สิบหก นิ้ว แล้วยางที่ใส่เนี่ยอย่างที่บอกไปเป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้ง สี่ เส้นเลย เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ ก็จริงแต่มันเป็นช่วงท้ายๆปีของปี ยี่สิบสี่ เพื่อน เนี่ยจะให้พาไปดูตรงนี้ นี่เห็นไหม เนี่ยดูปียางนะ สัปดาห์ที่ ห้าสิบเอ็ด ไม่ใช่ดิ สัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด นะฮะ ปี สองพัน ยี่สิบสี่ ก็ถือว่ายังใหม่อยู่ ยางก็ไม่ถึงปีนะเอาตรงนะครับ นี่แล้วดูไม่มีรอยขูดเลยนะ รอยขูดอะไรไม่มีเลยนะครับผมสวยมากแล้วเนี่ยเนื้อยางดูเพื่อน เหมือนยางใหม่จริงๆนะ สภาพสวยนะครับ คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าใครได้ไปเนี่ยโชคดีมาก บอกบอกเลยนะครับ แล้วริ้วรอยนะฮะ ดู ริ้วรอยเนี่ยต้องบอกเลยว่า ถ้าไม่ได้ตั้งใจมองจริงมองไม่เห็นหรอกเอาตรงนะเนี่ยให้ดูผ่านกล้องเนี่ยก็ได้เนี่ยถ้าไม่ตั้งใจดูมองไม่เห็นอะ แต่ถ้าเราตั้งใจดูอ่ะเราตั้งใจจะติอ่ะเนี่ยเห็นละลักยิ้มหนึ่งจุด เป็นลักยิ้มนะอ่าลักยิ้มหนึ่งจุด ด้านหน้าเนี่ยมันก็จะมีนะฮะสะเก็ดหินเห็นไหม ด้วยความที่มันเป็นสีบรอนซ์เงินเนี่ยมันเลยดูยากนะครับ ประมาณนี้นี่เรามาดูด้านข้างเต็ม ด้านข้างเต็มของ Honda Civic FE นะครับ สภาพแล้วก็ดีไซน์ถือว่าโอ้โหใช้ได้เลย คันนี้เนี่ยเป็นโมเดลที่ สิบเอ็ด ของ Honda Civic ที่จำหน่ายนะ มันก็จะมีแบบว่าความทันสมัยเพิ่มเข้ามาเทคโนโลยีอะไรต่างๆเพิ่มเข้ามาอย่าง Honda Sensing ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเขาจะมีตั้งแต่รุ่นย่อยแรกเลยนะครับผมก็มีหมดครบทุกรุ่นย่อยเนี่ยมีกล้อง เอ ดี เอ เอส นะครับกล้อง เอ ดี เอ เอส กล้องบันทึกเหตุการณ์ก็มีติดตั้งมาเลยนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งคือระบบที่ปัดน้ำฝนเพื่อนปกติแล้วเนี่ยที่ปัดน้ำฝนเนี่ย เวลาเราฉีดละอองน้ำใช่ไหมมันจะอยู่ใต้ฝากระโปรงหรือว่ามันจะอยู่ด้านบนถ้าด้านบนจะเป็นโบราณโบราณหน่อยนะครับด้านล่างก็จะเป็นสมัยใหม่แต่ Honda Civic ครับ ตัว FE เนี่ยติดอยู่ที่ก้านปัด ติดอยู่ที่ก้านปัดตรงนี้ เวลาฉีดเพื่อนๆมันก็จะตามก้านปัดไปด้วยสะอาดแน่นอนไม่ต้องกังวลนะฮะเวลาเราปัดเนี่ยนะมันจะฉีดตามที่ปัดไปเลยเออมันก็ดีนะครับผมนี่กระจกมองข้างดีไซน์สวยๆแบบนี้มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี เท่ปะมือจับนะครับมีระบบ keyless keyless เดี๋ยวนี้มันไม่ได้เป็นปุ่มๆแล้วนะมันเป็นตัวแตะๆตรงนี้นะครับนะแตะล็อกพอล็อกเสร็จปุ๊บกระจกข้างพับเก็บอัตโนมัติด้วยเวลาเราเปิดอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูปุ๊บ กางออกอัตโนมัติด้วยเห็นไหม เทคโนโลยีอะไรเงี้ยมันมาช่วยทำให้เราใช้งานได้สะดวกมากขึ้นนะครับทีนี้ด้านท้ายเพื่อนๆด้านท้ายเนี่ยฮะไฟท้ายเป็นตัว L คว่ำ นะดีไซน์เป็นแบบ L คว่ำแบบนี้นะครับก็ไม่มีของตกแต่งอะไรนะอันนี้เดิมๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับอยู่ที่เพื่อนๆเลยอยากจะได้เท่ๆกว่านี้ก็ไปใส่ชุดแต่งเพิ่มนะเป็นสเกิร์ตรอบคันเป็นสปอยเลอร์อะไรก็ว่ากันไปนะครับอ่าแต่ว่าเดิมๆเขาจะเป็นแบบนี้ฮะไฟท้ายนะครับผม นี่ สวยมากมีกล้องส่องมองภาพด้านหลังนะครับ หนึ่งจุดตรงนี้นะ park sensor ไม่มีนั้นเพื่อนนะ จะให้ไม่เห็นว่ามันจะมีเซ็นเซอร์ใช่ไหมมันมีแค่กล้องนะครับเซ็นเซอร์ไม่มีนะแล้วก็จะมีกันชนหลังเนี่ยมีริ้วรอยตรงนี้ ตรงขอบขอบนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะไม่ต้องกังวลนะฮะเดี๋ยวจัดการเก็บริ้วรอยเลยพวกนี้ให้นะผมอันนี้คืออย่างที่บอกไปสภาพเพิ่งเข้านะครับเพิ่งเข้ามาหมาดๆเลยเพื่อนเออเนี่ยสี ด้วยความที่มันเป็นสีบรอนซ์เงินขอขอย้ำอีกทีนึงด้วยความที่มันเป็นสีบรอนซ์เงินเนี่ยมันก็เลยดูยากนิดนึงสำหรับริ้วรอยนะครับอ่ะ พื้นที่การเก็บของครับ Honda Civic FE นะฮะโมเดลนี้เนี่ยพื้นที่เก็บของเนี่ยกว้างมากผมชอบเลยนะ พื้นที่เก็บของกว้างนะครับผมแต่ว่าเบาะด้านหลังจะไม่สามารถพับได้นะฮะ จะไม่สามารถเพิ่มพื้นที่การวางของได้นะผมแต่เขาก็เสริมในส่วนของเหล็กกันโคลงมาจะเห็นไหมนี่เป็นเหล็กกันโคลงเสริมเข้ามาแบบนี้ ก็ทำให้ตัวถังของ Honda Civic รุ่นนี้เนี่ยนะมันมีความที่แบบว่า ไม่ไม่โคลงเคลงไม่โยกเยกเวลาเราขับด้วยความเร็วอะไรอย่างนี้นะก็เพิ่มสมรรถนะเรื่องของการขับขี่เข้าไปนะครับก็ถือว่าโอเคมากๆนะแล้วก็มีพรมรองพื้นนะครับผมเอาไว้วางสัมภาระนี่นะฮะเปิดด้านล่างมายังมียางอะไหล่ให้อยู่ตรงนี้ผมชอบนะผมชอบมากกว่าชุดปะยางนะพูดตรงๆพูดกันตรงๆเลยนะครับ การที่มีล้ออะไหล่เนี่ยเวลาเพื่อนๆออกไปต่างจังหวัดแล้วเกิดกรณีฉุกเฉินอย่างเช่นขับไปยางเกิดฉีกขาดปะยางไม่ได้เรายังมียางอะไหล่สแปร์ไว้ยังสามารถขับเดินทางต่อไปได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งโทรเรียกรถสไลด์ต้องมานั่งรอพีชั่วโมงสองชั่วโมงเพื่อ จะสไลด์รถไปปะยางไปเปลี่ยนยางตัวนี้เนี่ยถือว่าโอเคมากให้กับ Honda Civic ที่เป็น ตัวยางอะไหล่มานะครับ ส่วนด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะฮะ ด้านซ้ายนะครับผมจะเห็นว่าไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผมให้ดูตรงขอบประตูเนี่ยไม่มีสีกระเทาะนะ สภาพถือว่าสวยนะสีกระเทาะเนี่ยไม่มีเลยเนี่ยให้ดูเห็นปะ เออนะครับใครที่หาอยู่ก็แนะนำนะคันนี้ลองมาดูคันจริงก่อนนะครับผมถ้าสนใจหรือว่าจะดูคลิปนี้จบก่อนก็ได้นะครับนี่ สวยนะรับรองเลยว่าไม่มีชนหนักแน่นอนเรามาดูด้านในกันครับ ด้านในของ Honda Civic รุ่น FE โมเดล FE นะฮะรหัสรุ่นย่อย EL Plus นะครับผม ความแตกต่างของรุ่น EL และ EL Plus คือ นอกจากไฟสูงอัตโนมัติแล้วคุณยังได้เบาะคนขับที่เป็นระบบไฟฟ้า นะ นี่คือความแตกต่างนะครับผมได้เบาะไฟฟ้าแบบนี้นะครับผมก็ปรับได้หกทิศทางนะครับพนักพิงนะฮะเดินหน้าถอยหลังสูงต่ำนะครับนี่ปรับได้นะครับผมกระดกหน้ากระดกหลังได้หมดนะครับนี่แล้วก็ตัวเบาะนะฮะเป็นเบาะหนังครับ เป็นเบาะหนังซึ่งลวดลายของตัว EL Plus เนี่ยมันจะเป็นลาย แนวนี้เป็นเส้นตรงๆตรงกลางแบบนี้ ถ้าเป็นรุ่น EL มันจะไม่มีลวดลายนะครับ นี่ สวยเลย สวยป่ะ เออเป็นสมัยใหม่แล้วเนาะมันอะไรที่มันดูแบบทันสมัยมากขึ้นนะครับผมแผงประตูนะครับด้านบนตรงนี้เป็นนวมนะครับตรงที่พักแขนตรงนี้บุนุ่มตัดเย็บได้นะครับใช้หนังคลุมมาส่วน ด้านล่างตรงนี้เป็นพลาสติกนะฮะเป็นพลาสติกนะครับ นี่เป็นพลาสติกนะครับ เพราะอะไรทำไมไม่ให้เป็นนวมมาทั้งหมด เพราะว่าเพื่อความทนทานการใช้งาน มันอยู่ด้านล่างไงเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆลงรถเนี่ยบางทีรองเท้าเราไปขูดไปขีดไปโดน ถ้ามันเป็นนวมมันอาจจะเกิดฉีกขาดหรือ อาจจะแบบว่าทำให้ชิ้นหนังเนี่ยสมมุติว่าเป็นนวมอย่างนี้นะ ถูไปถูมาหนังขาดเห็นฟองน้ำด้านใน เกิดมีกรณีที่ว่าฝนตรงฝนตกเชื้อรามาอีก ถูกป่ะเออตรงนี้มันก็เลยทำเป็นพลาสติกแบบนี้เพื่อความทนทานนะครับผมเราให้มองแบบนี้ครับให้มองจากการใช้งานจริงนะเราโดนอะไรบ่อยๆอย่างเงี้ยเป็นพลาสติกก็จะดีกว่านะครับผมนี่พวงมาลัยครับสามก้านหุ้มหนังนะสามก้านหุ้มหนังปรับ แบบ manual สี่ทิศทางนะครับมี Adaptive Cruise ตัวจับเลน Lane Keep Assist นะครับมีระบบ Adaptive ตามรถคันด้านหน้านะครับผมแล้วจนถึงจุดหยุดนิ่งแล้วออกตัวตามด้วยนะ ถือว่าดีมากๆนะครับนี่มี Multi Function นะครับผมมาตรวัดเรือนไมล์เป็นหน้าจอแล้วนะครับไม่มีเข็มแล้วนะฮะนี่แล้วก็มีปุ่ม Start นะครับมีระบบความปลอดภัยรอบคันนะครับการลื่นไถล วี เอส เอ นะ แผงแอร์นะครับผมช่องแอร์เนี่ยดีไซน์ของ Honda Civic FE เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ ดีไซน์มันจะมีก้านยื่นออกมาครับ มันจะเป็นรังผึ้งนะ แล้วก็เป็นก้านยื่นออกมาแบบนี้ เออ ก็ดูแบบทันสมัยนะ แล้วมันปรับใช้งานได้ง่ายด้วยนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถ นะครับผม เดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถนะ นี่ เท่อะ นี่นะฮะ เป็นหน้าจอฝั่งซ้าย ฝั่งขวายังเป็นเข็มอยู่นะครับผม เออ แบบนี้นะ สวยมากนะครับ หน้าจอเนี่ยขนาดใหญ่เลยเพื่อนๆ เป็นหน้าจอขนาดใหญ่ เห็นสัญลักษณ์นี้ไหมฮะ ไฟสูงอัตโนมัติ Auto High Beam มีให้ใช้ครับ นี่เลขไมล์หนึ่งแสนแปดพันสี่ร้อยสิบสอง กิโลครับ ตรงหน้าจอตรงกลางเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับความเร็วกิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ระบบความปลอดภัยว่าเราเปิดใช้งานกี่ระบบนะฮะ ตอนนี้เนี่ยผมเปิดในส่วนของ Adaptive Cruise อยู่นะครับผมเราก็สามารถที่จะกะระยะรถคันด้านหน้าได้แบบนี้ เห็นปะ อ่าหรือถ้าเราจะเปิดอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือ ควบคุมพวงมาลัยดึงพวงมาลัยกลับเลนก็มีให้ใช้งานนะครับนะส่วนฝั่งซ้ายนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูล information นะครับผมก็จะมี trip A trip B อัตราการสิ้นเปลืองต่างๆนะครับเราก็สามารถที่จะดูข้อมูลผ่านตรงนี้ได้เห็นไหม trip A trip B เนี่ยฮะ แล้วก็น้ำมันเชื้อเพลิงในถังเนี่ยสามารถวิ่งได้กี่กิโลแล้วก็ดูจากฝั่งซ้ายได้นะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้นะครับผมระดับเชื้อเพลิงอยู่ด้านล่างนะหน้าจอตรงนี้มันอาจจะมีฝุ่นนิดนึงนะครับเพราะยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรมากนะลงมาตรงกลางถัดมาตรงกลาง ตรงนี้จะเป็นเครื่องเล่นนะครับที่ต้องบอกเลยว่ารองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบเสียบสาย นะไม่มีช่องใส่แผ่นแล้วนะ ช่องใส่แผ่นในรถสมัยใหม่เนี่ยไม่มีแล้วนะเพื่อนๆใครที่ฟังเพลงผ่านแผ่น ซี ดี เอ็ม พี สาม อย่างเงี้ยตอนนี้ต้องเปลี่ยนแล้วต้องเปลี่ยนรสนิยมใหม่ต้องเปลี่ยนผ่านเป็นเปิดผ่านบลูทูธเปิดผ่านตัวแอปพลิเคชันนะครับหรือว่าใช้ Android Auto หรือ Apple CarPlay แทนนะครับผมก็เปิดผ่านตัวโปรแกรมในในระบบนั้นได้นะครับผมนี่แล้วก็วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยังใช้งานได้อยู่นะครับผมโทรศัพท์ก็ยังมีให้ใช้งานเหมือนเดิมนะครับผมนี่ Connect โทรศัพท์มือถือผ่าน ยู เอส บี เท่านั้นนะครับหน้าจอเมนูนะครับผมนี่ก็จะมีการตั้งค่านะครับ มีนาฬิกาอะไรพวกนี้ให้เราดูเป็นภาษาภาษานะครับก็จะมีให้ดูแบบนี้ นะก็ให้ฟังก์ชันมาถือว่า เรียกว่าครอบคลุมการใช้งานในรถปัจจุบันนะครับผมหรือว่าใครที่อาจจะเอาไปติดตั้งกล่อง Android Box เพิ่มเติมก็ได้นะครับผมก็จะได้เป็นระบบ Android ไปเลยนะฮะก็จะประมาณนี้นะลงมาเป็นช่องแอร์อย่างที่บอกไปเห็นไหมมันจะเป็นแบบก้านแบบนี้เนี่ยด้านในก็จะเป็นคีบนะฮะเป็นคีบทิศทางลมนะปรับขึ้นปรับลงได้นะครับเออก็แบบนี้เลยใช้งานไม่ยากครับใช้งานไม่ยากมันออกแนว retro retro หน่อยนะครับผมก็เหมือนกับรถสมัยก่อนนะนะเป็นก้านยื่นออกมาแบบนี้นะครับผมลงมาเป็นหน้าจอเครื่องปรับอากาศครับหน้าจอเครื่องปรับอากาศเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าในวงแต่ละวงนะฮะเขาจะมี หน้าจอมีแสงนะครับมีแสงไฟถ้าเราดับเครื่องแสงไฟตัวนี้จะดับไปนะครับถ้าเราสตาร์ทก็จะเห็นเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของโหมดทิศทางลมนะฮะเปิดปิดระบบพัดลมแล้วก็ เป็นระบบอัตโนมัตินะครับหรือว่าระบบ Air Auto นั่นเองนะฮะก็จะมีหน้าจอแสดงเป็นเกี่ยวกับ อ่า status ที่เราใช้งานอยู่นะครับผมมี เอ ซี ไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังระบบหมุนเวียนอากาศแล้วก็ Max Cool นะฮะอันนี้ก็จะเร่งในส่วนของ เอ ซี ให้เต็ม Max เย็นไวนะครับก็ให้มาแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราหมุนหมุนนะฮะปรับอะไรเกี่ยวกับแอร์เนี่ยมันแสดงผลที่หน้าจอด้วยนะเห็นไหม มันแสดงผลที่หน้าจอด้านบนด้วยนะเปลี่ยนอุณหภูมิเห็นไหมมันก็จะแสดงผลที่หน้าจอเหมือนกันนะครับผมเออก็ประมาณนี้อันนี้คือมันเอาไว้สัมผัสเวลาเราขับรถอยู่เราอยากจะเบาแอร์อะไรเงี้ยเราก็มาหมุนหมุนเอาได้นะครับผมผมชอบแบบนี้มากกว่าไปหน้าจิ้มจิ้มที่หน้าจออะไรพวกนี้นะเพราะว่าเราสามารถคำคำเอาได้ไงเออนะลงมาก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี เอาไว้เชื่อมต่อเครื่องเล่นฮะอย่างที่บอกไปเชื่อมต่อ ยู เอส บี เสียบมือถือก็จะใช้ Android Auto Apple CarPlay ได้มี Outlet ให้หนึ่งช่องมีที่วางโทรศัพท์อยู่ตรงนี้นะครับเกียร์ ซี วี ที นะมี Sport นะมีเกียร์ต่ำนะครับผมเอาไว้ให้ใช้งานคือในรุ่นที่เป็น EL Plus เนี่ย จะบอกว่ามันไม่สามารถที่จะ shift เกียร์ change เกียร์ได้เหมือนรุ่น อาร์ เอส อาร์ เอส เนี่ยที่มัน shift เกียร์ change เกียร์ได้เพราะว่าเขามี paddle shift นะแต่ในรุ่น EL Plus ลงไปเนี่ยมันไม่มีนะครับอันนี้น่าเสียดายมากน่าเสียดายจริงๆน่าจะมีให้หน่อยนะสำหรับเกียร์ที่บวกลบได้นะครับมี Econ นะครับหรือ Eco Mode นะครับเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มีมาให้ที่วางแก้วน้ำสองแก้วตรงนี้นะครับผมแล้วก็เป็นพลาสติกกัดลวดลายนะครับ นะเป็นลวดลายที่ดูเรียบๆนะฮะแต่ว่าก็ดูสวยดีนะครับมีที่พักแขนตรงนี้เปิดมาในเก๊ะก็จะมีนี่ฮะ มีอะไรกล่องใส่ของครับเออมีกล่องใส่ของใส่เศษตังค์นะเออด้านบนมีที่ใส่แว่นตา นี่เก็บแว่นตาได้ไฟส่องสว่างเป็น แอล อี ดี นะครับเป็น แอล อี ดี ทั้งสองข้างนะครับผมแล้วก็กระจกนะตรงนี้มีไฟไหมไม่มีไฟ <laughs> ไม่มีไฟไม่มีไฟส่องแต่งหน้าเพื่อนๆนะมีแค่ไฟในเก๋งตรงนี้นะครับกระจกมองหลังตัดแสงแบบธรรมดาครับนี่แบบนี้เห็นไหมตัดแสงแบบธรรมดาแบบนี้ครับยังไม่ใช่ออโต้นะน่าเสียดายมากไม่ให้มานะก็ประมาณนี้ในส่วนของสภาพเบาะเนี่ยไม่ห่วงนะครับสวย สวยทุกตำแหน่งนะครับผมนี่ดูไม่มีรอยยับเลย ไม่มีรอยยับเลยเพื่อนโอ้สวยมากนะครับอยากให้มาดูคันจริงนะอยากให้มาดูคันจริงแล้วใครที่สนใจมาลองขับดูนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูเบาะด้านหลังครับ นี่ เราไปดูเบาะด้านหลังกันต่อครับผมมา นี่นะครับ ในส่วนของการนั่งโดยสารด้านหลังเนี่ยเพื่อนพื้นที่การนั่งเนี่ยเหลือเฟือนะครับตัวรถเนี่ยเป็นรถขนาด C segment แต่ว่าเป็น C segment ที่ออกแบบแพลตฟอร์มใหม่นะครับ ตำแหน่งที่นั่งตำแหน่งต่างๆเนี่ยมีการปรับขยับขึ้นมาทำให้มันสามารถนั่งได้นั่งโดยสารในระยะทางไกลๆโดยที่เราไม่ปวดเมื่อยได้นะครับผมนี่จะเห็นว่าตัวเบาะด้านหน้าเนี่ยฐาน รางเบาะเนี่ยเห็นไหมมันจะยกขึ้นจากพื้นสูงขึ้นมาหน่อยนะครับผมแล้วมันก็จะมีพื้นที่ในการวางเท้าของเบาะแถวหลังใช่ป่ะทำให้เวลาเรานั่งเนี่ยเราสามารถขยับเท้าแล้วหัวเข่าเราเนี่ยเราจะไม่ไปชนกับเบาะด้านหน้านะครับผมนะแล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยฮะตัว slope ของพนักพิงนะครับผมมันทำให้เรานั่งได้อย่างสบายมันองศากับ ตัวรองนั่งเนี่ยมันทำออกมาได้ดีจะเห็นว่ามันเชิดขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ พื้นรองนั่งเนี่ยเห็นไหมมันเชิดขึ้นมาหน่อยนึงทำให้เวลาเรานั่งนะครับผมตัวเราจะแอนแอนไปข้างหลังหน่อยแล้วก็ รองรับกับตัวพนักพิงเนี้ยมันทำให้เราไม่เมื่อย มันจะพอดีกันเลยนะครับผมแล้วก็มีที่พักแขนให้นะครับผมมีหัวหมอนสามารถปรับสูงต่ำได้ตรงกลางไม่มีหัวหมอนเสริมนะอันนี้นะครับก็คือถ้านั่งสามท่านเนี่ยหลังตรงกลางเขาจะแอนแอนนิดนึงนะเออมันนั่งสามท่านได้แต่ว่าตรงกลางเนี่ยใครที่นั่งตรงกลางเนี่ย อาจจะไม่ได้สะดวกสบายอะไรมากมันจะหลังแอนหน่อยนะครับผมเออนะแล้วก็พื้นของห้องโดยสารเนี่ยมันจะเสียไปก็คือเขาทำตรงเนี้ยอุโมงค์ตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหมมันไม่ได้เรียบนะครับมันไม่ได้เรียบเหมือนตัวรุ่นอื่นนะฮะอย่าง รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะเรียบไปแล้วมันทำให้นั่งได้แบบสะดวกสบายมีที่วางคงวางของอะไรเพิ่มเติม แต่ Honda Civic FE เนี่ยยังมีอุโมงค์ตรงนี้อยู่ก็เลยเสียพื้นที่ตรงกลางไปนะครับก็ลองพิจารณาดูนะแล้วก็มีช่องอในส่วนของชาร์จแบตเตอรี่ให้อีกสองช่องเป็น Type A นะครับ ไม่มีช่องแอร์หลังนะแต่ว่าเขาทำมาเหมือนรองรับเลยนะเห็นปะ <laughs> เขาทำมาเนี่ยเหมือนสามารถมีแอร์หลังได้เลยเนี่ยให้ดูเห็นป่ะแต่ไม่มีครับเออน่าเสียดายมากๆนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของพื้นที่ภายในแล้วก็สภาพภายในนะครับอ่ะเราไปดู อะไรต่อห้องเครื่องครับนี่เราไปดูห้องเครื่องครับวิธีการเปิดฝากระโปรงนะครับผมอยู่ด้านข้างตรงนี้นะฮะนี่เขาซ่อนไว้ตรงนี้นะอ่ะเราไปดูห้องเครื่องกันครับ เรามาดูห้องเครื่องของ Honda Civic FE คันนี้ หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับผม ก็คือเป็นเครื่อง Turbo อ่ะเพื่อนๆ รองรับการเติมน้ำมัน อี แปดห้า ด้วยนะทำเป็นเล่น เออ นะครับผม โดยเจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้นะผมให้พละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ ซี วี ที ครับ เป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้าครับผม ตัวนี้อัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ โดยประมาณนะฮะ ก็อย่างที่บอกหลาย ๆ คลิปนะครับผมอยู่ที่โหมดการขับขี่ ใครที่ขับ Econ Mode ขับในเมืองรถติดๆขับ Econ Mode มันก็อาจจะประหยัดน้ำมันกว่าปกตินิดนึงนะครับผมก็คือเราไม่ต้องเร่งอะไรมากนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองก็เฉลี่ยอยู่ประมาณนี้แหละ สิบหก นะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆ ไม่ได้กด Econ Mode อยู่ในสถานะที่จราจรติดขัดมากๆเนี่ยอาจจะกินน้ำมันมากๆเลยนะ อันนี้บอกให้ฟังนะครับผมเพราะว่ามันเหมือนกับเราสตาร์ทรถเผาผลาญพลังงานไปเรื่อยๆนะฮะแต่ถ้าขับเดินทางไกลนะครับผมรอบคงที่ช่วงลอยตัวอย่างเงี้ยเออมันก็จะประหยัดนะครับผมนะก็จะประมาณนี้เออนะแล้วก็โครงสร้างนะครับผม ตัวนี้เนี่ยโครงสร้างสวยๆครับ นี่ ไม่มีร่องรอยการชนนะครับ ไม่มีร่องรอยการ ทำเกี่ยวกับการเปลี่ยนคานหน้าหรือว่าเชสซีเลยนะ เดิมหมดนะ ไม่มีร่องรอยการขยับน็อตเลยนะครับ สวยมาก ใครที่หาอยู่นะครับคันนี้แนะนำเลยนะครับ แนะนำเลยจริงๆนะตัว spot welding ตัวหัวน็อตนะครับผมเนี่ยจะเห็นว่ามันเดิมหมดทุกจุด นะครับ ไม่มีร่องรอยการชนนะครับผมไม่ว่าจะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังเดิมหมดนะครับผมอ่าคันนี้ใครที่ได้ไปนะครับ บอกเลยว่าคุณโชคดีมากนะโอเค ก็ฝากไว้หนึ่งคันนะครับผมสำหรับ Honda Civic คันนี้ใครที่สนใจก็โทรมาได้เบอร์เดิมเลย ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับผมเดี๋ยวย้ำรายละเอียดให้อีกครั้งหนึ่งนะ คันนี้นะครับเป็น Honda Civic Model FE เครื่อง หนึ่งจุดห้า Turbo รหัสรุ่น EL Plus ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพัน กิโลนะครับ มี Book Service เช็คศูนย์ตลอด ประวัติศูนย์ครบนะ ล่าสุดไปเข้าศูนย์ที่ Honda พระรามสามมานะครับผมนะ แล้วก็มีคู่มือการใช้นะครับผมสภาพสวยมาก คันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังแน่นอน ยางใหม่ สี่ เส้นนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมสัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด แล้วก็ราคาค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะกับ Honda Civic สีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับ ใครสนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เช่นเดิมขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมและให้การสนับสนุนในการชมในการฟังในการแชร์นะครับ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมทางหนึ่งแล้ว ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วย หรือว่าท่านใดที่กดแล้วฝากไลค์แชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ขอตัวเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนก็คอยติดตามเอาไว้แล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ